มีใครเคยกินกาละแมนี้หรือเปล่ากาละแมปราสาทเดียว ถ้าใครยังไม่เคยกินแล้วลองมากินจะรู้เลยว่า อันนี้อร่อยที่สุดของ ตระกูลกาละแม
กาละแม
อร่อยไม่อร่อยดู สอง สี่ แล้วก็กินไปแล้วอีกหนึ่งเกือบหมดกินคนเดียว มันก็ห่อมาแบบนี้นะเขาห่อดีมากห่อด้วยกระดาษว่าวแล้วก็ห่อด้วยใบตองซึ่งจะทำให้มีกลิ่นหอมมาก แล้วก็จะเป็นกะละแมแบบนี้
นี่ครับกาละแมนะครับ อืม
ใช่
อืมนุ่ม texture คือนุ่มเคี้ยวหนึบ นุ่มเลยไม่ใช่กะละแมแข็ง
อืม
แล้วก็กลิ่นกลิ่นหอมของ
ใบเนี้ยอืม
ใบตองอ่ะมันอยู่กลิ่นหอมของใบตองมันอยู่
ใบตอง
แปลว่า ตอนที่กะละแมมันยังร้อนอยู่เนี่ยเขาห่อเลยทำให้ความร้อนเนี่ย มันทำให้น้ำมันของใบตองมันมาเคลือบตัวกะละแมด้วย กลิ่นใบตองอยู่ อืมใช้ได้
แล้วก็คือมันหวานแบบ
ไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวานจี๊ดคือหวานกำลังดี
หวานแบบหอมอ่ะ
อืมแต่ถ้าคนชอบชอบไม่หวานอาจจะไม่เหมาะอันนี้คือมันมีความหวานแต่ไม่ใช่หวานแบบ จี๊ดอะไรขนาดนั้นหวานกำลังดีหวานแบบเหมาะกับอาหารไอ้ขนมไทย ดีดีดีเลย เอาอีก
กะละแมปราสาทเดียว
เอาอีกเอาอีกมีมีกี่รสมีกี่รส
เห็นไหม มีแค่รสเดียวแล้วก็คือมันเป็นกะละแมของภาคอีสานอ่ะ เฮ้ยของสุรินทร์
อืม
โอลี่
อืม นะไม่ไม่
ไปลองไปลองนะคะ